วันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่มีชื่อเข้าชิงค่ะ ก็เป็นดาราเจ้าบทบาทค่ะ
อ่าเป็นไงคะคำว่าเจ้าบทบาทสำหรับเรามันมันมันช่วยสร้างเรายังไงบ้าง
คือจริงๆเจ้าบทบาทมันก็คือเราในฐานะนักแสดงอะค่ะ ถือว่าถ้าเกิดเราได้รับรางวัลเนี้ยมันก็เป็นกำลังใจให้เราแบบพัฒนาผลงานของเราต่อๆไป แล้วก็สำหรับพิมเนี่ยคือมันคือเป้าหมายในชีวิตเราแล้วแหละ คือพิมอยากที่จะเป็นนักแสดงที่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ การได้รับรางวัลนี้มันก็ถือว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรตินะคะ แล้วก็มีคุณค่ามาก
คำคำว่าเจ้าบทบาทเมื่อก่อนมันอาจจะดูไกลสำหรับเราไหมคะ
ๆ ก็ไม่คิดว่าจะได้ดีกว่า เพราะว่าคือ เราเราเราก็ไม่รู้ว่าเอ่อในชีวิตเนี้ยเราจะประสบความสำเร็จไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าพอเราได้ได้เข้าชิงรางวัลเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ผลงานเราแบบอยู่ในสายตาของของคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจดีใจมากๆสมโชดค่ะ
จากเรื่องอะไรนะคะ อ่า
คาดหวังไหมลูกคาดหวังไหม
ใช่
อันนี้
คือจริงๆอ่ะตอนตอนที่พิมมาเล่นเรื่องโฉมโฉดอะอย่างหนึ่งเลยที่พิมอยากจะทำคือพิมอยากจะ challenge ตัวเองกับบทบาทที่เราไม่เคยลองทำเพราะว่าต้องยอมรับเลยว่าบทเนี้ยมันเป็นบทที่ยากมากๆแล้วก็ท้าทายมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยความคาดหวังของเราอย่างเดียวเลยคือเราอยากที่จะ challenge ตัวเองแล้วก็ทำบทอันเนี้ยออกมาให้ดีมากที่สุดอะไรเงี้ยใช่
เป้าเป้าหมายการเป็นนักแสดงของของของทีมเองมันคืออะไรอะคะการได้รับรางวัลไหมหรือว่าการที่แบบเพื่อแฟนๆจริง
คือรางวัลน่ะมันเป็นเหมือนโบนัสที่เราที่เราได้มาเป็นกำลังใจจากเราอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญมากที่สุดอะคือความสุขของคนที่ได้ได้ดูละครของเราแล้วก็ เอ่อเวลาเวลาเราไปไหนแล้วคือคนได้เวลาคนมาถามเฮ้ยแบบฟ้านภาใช่ไหมอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบเอ้ยมัน
ๆอ๋อ
fulfill เราดีนะเราดีใจที่ที่คนได้รับชมแล้วก็เวลาเราได้รับทั้งแบบคำติชมอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเป็นสิ่งที่เราแบบดีใจ
อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้เข้าชิง
จริงๆ เคยได้เข้าชิงเมื่อแบบนานมากๆแล้วอะค่ะ ตอนนั้นเรื่องกาลครั้งหนึ่งในหัวใจที่เติ้ลตะวันเป็นผู้กำกับเลยอะค่ะก็อันนั้นนะคือคือได้รับเป็นเหมือน
ค่ะ อ่าฮะ
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดาราดาวรุ่ง
อ่า
อ่าตอนนั้นเหมือนที่เราแบบเพิ่งได้ได้มาเล่นแบบเป็นนางเอกเรื่องแรกเลยอันนั้นนะคะ
ตอน อ่าตอนนี้ตอนนี้กลายเป็นเจ้าบทบาทไปแล้ว
ใช่ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ให้พิมพ์ได้เข้าชิงรางวัลนี้ค่ะ
อ่าขอบคุณมายาทีวีอวอร์ดอีกครั้ง
ใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณมายาทีวีอวอร์ดมากๆเลยที่เอ่อมองเห็นแล้วก็เอ่อให้พิมพ์ได้เข้าชิงรางวัลนี้ค่ะ
อ่ะขออยากถามถึงสสภาพจิตใจพิมพ์ละกันตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
พิมจ๋า ตอนนี้เป็นยังไงบ้างลูก
ค่ะก็พยายามที่จะเข้มแข็งมากที่สุดค่ะตอนนี้เพราะว่าต้องบอกเลยว่าพิมพ์ก็ได้รับกำลังใจที่ดีมากๆจากทุกๆคนรวมถึงเอ่อกับจากคนที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเราก็พยายามที่จะเข้มแข็งให้ได้แล้วก็เอ่อพยายามที่จะมอง คนที่เรารักให้ให้ให้เยอะๆเลยตอนเนี้ยคือเราใช้เวลา spend กับคนที่เรารักให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามรับพลังบวกจากคนในครอบครัวเยอะๆใช่
หลังหลังจากสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วมันเป็นยังไงบ้างครับพี่เพราะว่าหลายคนได้เห็นช็อตของน้ำตาต่างๆของพิมด้วย
เป็นห่วง
ก็จริงๆมันก็เป็นถือว่าเป็นแผลสดเนาะอืมมันก็ เราเราไม่ได้ expect ว่าเราจะต้องมาตอบคำถาม ใน ในเวลาอันใกล้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ ไม่รู้สิมัน มันก็สดมากอะไรอย่างเงี้ยใช่
อย่างอย่างอย่างในครอบครัวเองกลับไปคุยกันยังไงบ้างคะหลังจากได้เห็นสัมภาษณ์ของพิมแล้วเขาเขาว่ายังไงกันบ้างครับ
เราพิมพ์คนในครอบครัวค่ะพิมพ์ตอนเนี้ยไม่พยายามที่จะไม่ไม่พูดเรื่องเครียดกันเลย ใช่คือเราพยายามที่จะให้กำลังใจกันแล้วก็เออพูดกันแต่สิ่งดีๆอ่ะใช่พยายามที่จะให้กำลังใจกันมากกว่าเพราะว่าพิมเชื่อว่าเรื่องนี้มันสร้างบาดแผลกับทุกคนในบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พิมก็คือเป็นพี่คนโตอ่ะเราก็อยากที่จะให้ทุกคน happy แล้วก็ เป็นปกติให้ได้ไวที่สุด
มีผลกับการทำงานของเราไหมคะ
ใช่
รบกวนบั่นทอนใจ
เอ่อ
อ่า
ก็ต้องรับตรงๆว่ามันว่ามันมีผลกับสภาพจิตใจเรามากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า จริงๆเรื่องครอบครัวมันเป็น เรื่องที่เซนซิทีฟที่สุดสำหรับพิมพ์ในชีวิตพิมพ์แล้วแหละใช่การที่พิมพ์ก็มองนะว่าถ้าพิมพ์ผ่านเรื่องนี้ไปได้ พิมพ์ว่าพิมพ์ ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาอีกอะไรเงี้ยพิมพ์จะผ่านมันไปได้ทุกเรื่อง
คนอาจจะมองว่าแก้วเวลามันมีรอยร้าวไปแล้วบางทีการผสานให้มันแบบเหมือนเดิมอย่างเงี้ยมันอาจจะยากอย่างสำหรับพิมเองนะครับมันมันยังพอมีความหวังอยู่ใช่ไหม
เออพิมพ์เชื่อว่าครอบครัวทุกครอบครัวก็คือครอบครัวยังไงก็คือครอบครัวค่ะมันจะมีทางออกเสมอแล้วตอนนี้คือพิมพ์แค่โฟกัสแค่ความสุขของคนในครอบครัวเลยอะไรก็ตามที่ทำให้เขามีความสุขและ happy พิมพ์ทำได้ทุกอย่างเลยใช่
ขออนุญาตหน่อยนะคะลูก ล่าสุดที่ทางฝั่งคุณแม่โพสต์ค่ะ เรามีโอกาสได้อ่านไหมคะ
อะไรนะคะ
ได้มีโอกาสได้อ่านหรือยังที่คุณแม่โพสต์เมื่อตอน
ที่คุณแม่โพสต์
อ๋อมีค่ะได้ได้ได้อ่านแล้วค่ะ ก็ถึงพิมพ์พิมพ์รู้สึกว่าพิมพ์ไม่อยากที่จะลงรายละเอียดแล้วก็ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า พิมพ์พิมพ์ว่าเรื่องเนี้ยมันอย่างที่บอกคือ มันสร้างแผลให้กับคนในบ้านพิมพ์มากแล้วแล้วตอนเนี้ยพิมพ์อยากที่ พิมพ์เป็นพี่คนโตพิมพ์อยากที่จะเป็น คนที่ นำแล้วก็เป็นเสาตอนนี้ให้กับทุกๆคนให้ได้อะไรเงี้ยค่ะก็พยายามที่จะเข้มแข็งให้มากที่สุด
อย่างอย่างที่คุณแม่โพสต์
คือตอนนี้แฟนๆให้กำลังใจกันเยอะมากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อย่างอย่างที่คุณแม่โพสต์อะค่ะมันก็มีข้อความสุดท้ายที่คุณแม่ยังบอกว่าให้ฝากติดตามผลงานของลูกสาวอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วคุณแม่ก็ยังคงที่จะเป็นห่วงลูกสาว
ถูกต้องค่ะคืออย่างที่พิมบอกครอบครัวคือครอบครัวค่ะแบบถึงจะมีการไม่เข้าใจกันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าพิมเชื่อเสมอว่าคุณแม่รักพิมมาก
อืม
อันนี้คือเรื่องที่พิมเชื่อมาตลอดแล้วตั้งแต่เด็กพิมก็ได้รับความรักจากแม่มาเสมอพิมมายืนอยู่ตรงนี้ได้แม้กระทั่งวันนี้พิมได้แบบ ได้เข้าชิงกับรางวัลที่เป็นเป็นเกียรติขนาดเนี้ยส่วนใหญ่ๆเลยก็เพราะแม่พิมที่ผลักดันพิมมาถึงทุกวันนี้ได้ไม่งั้นพิมจะไปเรียนร้องเพลงไปเรียนการแสดงยังไงถ้าเกิดเขาไม่พาพิมไปถูกไหมคะใช่
เห็นก่อนหน้านี้น้องพิมบอกว่าเป็นห่วงคุณพ่อคุณพ่อเป็นไงบ้างคะสภาพจิตใจดีขึ้นไหมคะ
คือท่านก็เครียดค่ะใช่ก็ต้องบอกว่าเขาเครียดแต่ว่าอย่างที่บอกคือ ถ้าพิมเครียดเขาเครียดตามเพราะฉะนั้นตอนนี้พิมจะเข้มแข็งและ happy ให้เขาดูให้มากที่สุดเพราะว่าถ้าพิม happy เขา happy แน่นอนแล้วพิมก็ไม่ใช่แค่ป๊าป๊าอย่างเดียวพิมเชื่อว่าพิมร้องไห้ออกไปจากการสัมภาษณ์ที่แล้วพิมไม่ได้ happy กับสิ่งนั้นที่พิมทำไปนะเพราะพิมเชื่อว่าคุณแม่ดูคุณแม่ก็ไม่ happy พิมเชื่อว่าคุณแม่ดูคุณแม่ก็เครียดคุณแม่ก็ต้อง น้อยๆเนี่ยพิมรู้จักดีว่าเขาน่าจะต้องร้องไห้ตามพิมแน่ๆแล้วพิมไม่อยากพิมไม่อยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นอีกแล้วพิมอยากที่จะ เข้มแข็งให้ได้มากที่สุดค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เสิร์ชก่อนลูก insert